อีกหนึ่งอย่างที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพก็คือฝุ่น PM 2.5 นะครับถึงแม้ว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปทุกหย่อมหญ้าถึงแม้ว่าหน่วยงานภาครัฐจะขอความร่วมมือแล้วอย่าให้ชาวนาเนี่ยเผาพวกตอซังข้าวต่างๆอย่าเผาวัชพืชเพราะมันสร้างมลพิษทางอากาศแต่ก็มีชาวนาบางคนนะครับที่เขาไม่สนใจครับยืนยันว่าก็จะเผาอ่ะเพราะว่ามันถูกกว่าตอนนี้ยิ่งน้ำมันแพงแล้วก็ปุ๋ยเคมีก็แพงด้วยครับ ถึงแม้ว่าจะมีคำเตือนจากหลายหน่วยงานนะครับให้ชาวนางดเผาวัชพืชงดเผาตอซังข้าวเนื่องจากส่งผลกระทบต่อสภาวะอากาศแล้วก็สร้างมลพิษแต่ชาวนาในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเขายืนยันนะครับว่าก็จะเผาตอซังข้าวเนื่องจากการไถกลบมันเป็นการเพิ่มภาระต้นทุนค่าจ้างรถไถ มีเกษตรกรรายหนึ่งครับที่เขาบอกว่าทำนาข้าวทั้งหมด 20 ไร่ถ้าเกิดไม่ให้เผาเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นในการไปไถกลบทั้งค่าจ้างค่าน้ำมันซึ่งทุกวันนี้มันก็ขึ้นราคาจนทำให้ต้นทุนการปลูกข้าวที่สูงอยู่แล้วเนี่ยสูงขึ้นไปอีกขณะที่ราคาข้าวกลับสวนทางราคาน้อยลงตกต่ำลงตลอดก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ออกมารณรงค์ห้ามเผาเนี่ยช่วยหาแนวทางให้ชาวบ้านด้วยว่าถ้าเกิดไม่ให้เผาเนี่ยต้นทุนมันเพิ่มเพราะว่าต้องไถกลบ2ครั้งทั้งค่าน้ำมันแพงขึ้นค่าจ้างรถไถเป็นต้นทุนที่ชาวนาเขาต้องแบกรับใจจริงเขาบอกไม่อยากเผานะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงวิธีการเผานี้มันประหยัดต้นทุนมากที่สุดแล้วก็อยากให้ภาครัฐเห็นใจด้วยแต่หากภาครัฐมีวิธีอื่นในการกำจัดวัชพืชเกษตรกรเองเขาบอกว่าเขาเองก็พร้อมจะให้ความร่วมมือทันทีครับ